ไงเอออ่ะ
สาม สอง หนึ่ง action
ความผิดทางอาญา คือการกระทำที่มีผลกระทบต่อสังคมหรือคนส่วนใหญ่ ความผิดทางอาญามีสองประเภท หนึ่ง ความผิดต่อแผ่นดิน สอง ความผิดที่สามารถยอมความให้กันได้ ความผิดที่ยอมความให้กันได้เนี่ย ก็ยกตัวอย่าง เช่น นายตำลึงล่ามโซ่ใส่กุญแจประตูใหญ่ของบ้านนายมะกรูด ทำให้นายมะกรูดออกจากบริเวณบ้านไม่ได้ นายมะกรูดต้องปีนกำแพงออกมา นายมะกรูดจึงไปแจ้งสถานีตำรวจ และขอร้องไม่ให้นายตำลึงเอาความกับตนเอง นายตำลึงจึงไปถอนคำร้องทุกข์ ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะดำเนินคดีต่อไปอีกไม่ได้เพราะเป็นความผิดที่ยอมกันไม่ได้ เอ้ยยอมกันได้
แล้วก็ยกตัวอย่าง
ส่วนความผิดต่อแผ่นดินเนี่ย เราก็จะนำเสนอในรายการต่อไปครับ กาลครั้งหนึ่ง มีเด็กชายกิติศักดิ์กับเด็กชายธนพล ไปเล่นบาสเกตบอล ณ สวนสาธารณะ และมีชายหนุ่มคนหนึ่งได้เล่นสโนว์บอร์ดด้วยความเร็วสูง เข้ามาชนอย่างจังทำ
โดนโดน มือแม่มือเลยวะ ฮัลโหล ฮัลโหล อะไรก็ได้ช่วยด้วย
สามวันต่อมาต้องหนีไหม
Okay. Okay. Yeah.
อ่ะสวัสดีครับ ครับ คุณสองคนใช่คุณพ่อคุณแม่ของเด็กชายธนพลอ่อนทรัพย์ครับ
ครับ
คือเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยผมดีใจเอ๊ะไม่ใช่ครับเสียใจมากๆเลยครับผม เออนี่ก็เป็น ค่าตอบแทนเล็กๆน้อยๆผมเสียใจมากฮะเอาไปเลยฮะ
โอ้ยขอบคุณมากครับ
ไม่ใช่ฮะแบงค์เดียวฮะแบงค์เดียว เออ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับครับครับ
อีกวันหนึ่ง ในขณะที่พ่อแม่ของเด็กชายธนพลกำลังเล่นสนุกเกอร์กันอยู่
โอ้ยไม่โดน ทำไงวะทำเงี้ย ไม่โดน
ไอ้คัดเลยคัดเลย สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกสุภกิจสุทธิพลนะครับ นี่ใช่คุณพ่อกับคุณแม่ของเด็กชายธนพลอ่อนพับหรือเปล่า
ใช่ครับ
ผมจะขอคุยเรื่องคดีด้วยนะครับ
ครับครับครับ
จะไปขับไปคู่อ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
เป็นเกย์คู่
ใส่แว่นโคตร
คดีนี้เป็นคดีอาญานะครับ เอ้ยไม่ได้ คุณพ่อคุณแม่ของเด็กชายธนพลนะครับ
ครับ
คดีนี้เป็นคดีอาญาไม่สามารถยอมความกันได้นะครับ
แต่ว่าผมได้รับเงินค่าเสียหายจากผู้กระทำความผิดแล้วนะครับจำนวนเงินสองแสนบาท
แต่คดีนี้ยอมกันไม่ได้ครับ ต้องไปคุยที่ชั้น
สองหนึ่ง action
จากกรณีอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านผู้ชมได้ชมไปเป็นคดีอาญาทั้งสิ้น ถึงแม้จะมีการยอมความจากผู้เสียหาย แต่ก็ต้องไปคุยกันในชั้นศาลนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ
Action
ถึงจะมีการยอมความจากผู้เสียหายก็ต้องไปคุยกันในชั้นศาล
ถ่ายอะไรวะ
สารคดีควาย
เอ วี นั่นเอง
Animal Video
เอาตัวและตัวนี้ที่เราได้รับชมอยู่ในตอนนี้ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรฮะ เขาเรียกว่าอะไรฮะ ไม่ไอ Animal Planet ตัวนี้คือตัวอะไรฮะ
Animal Planet
เพราะตอนนี้
อันนี้ควาย
เฮ้ยเป็นยังควาย
ควายแอฟริกา
หมีน้อยหมีหมีดำหมีดำ
โคอาล่า
โคอาล่าได้เข้าไปกดเครื่องนวดให้อุรังอุตังเลย
ควายรู้สึกควายควายมันฟินมากเลย
ไอ้นี่มึงถ่ายกันจริงๆป่ะเนี่ย
เจ๊อีกแล้วมึงอ่ะ
จริงดิ
พอเลยเฮียไปเลยมึงอ่ะ
ทำไม